ออสซิลโสโคป คือเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าที่สามารถวัดรูปคลื่นสัญญาณไฟฟ้าชนิดต่างๆได้ และแสดงในรูปกราฟ ขนาดและเวลาบนหน้าจอภาพของมัน ออสซิลโสโคปสามารถวัดรูปคลื่นได้ตั้งแต่ หนึ่ง ช่องสัญญาณ ถึง สิบหก ช่องสัญญาณ มีทั้งชนิดตั้งโต๊ะ ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ และชนิดมือถือ ที่เหมาะสมกับงานในภาคสนาม ลักษณะของออสซิลโสโคปมีในดังรูปนี้ โครงสร้างและส่วนประกอบ โครงสร้างภายในของออสซิลโสโคปประกอบด้วย สี่ ส่วนสำคัญดังรูป เอ คือ วงจรขยายสัญญาณ แกน วาย ทำหน้าที่ขยายสัญญาณที่วัดเข้ามาโดยสามารถปรับขนาดแรงดันและตำแหน่งอ้างอิงของแกน วาย ได้ บี วงจรขนานแกน เอ็กซ์ หรือแกนเวลา ทำหน้าที่ขยายสัญญาณที่เข้ามาโดยสามารถปรับคาบเวลาและตำแหน่งอ้างอิงของแกน เอ็กซ์ ได้ ซี ปืนยิงอิเล็กตรอน ทำหน้าที่สร้างอิเล็กตรอนและยิงออกไปเพื่อให้หลอด ซี อาร์ ที ทำงานได้ ดี หลอดยิงรังสีแคโทด ซึ่งทำหน้าที่ยิงอิเล็กตรอนออกมาให้แสดงผลบนจอรับภาพที่เคลือบด้านหลังจอแสดงภาพด้วยสารฟอสเฟตเพื่อให้เกิดเป็นลำแสงแสดงลักษณะรูปคลื่นของสัญญาณที่กำลังวัดอยู่นั่นเอง โครงสร้างภายในสำคัญของหลอดยิงรังสีแคโทดมี ห้า ส่วน ดังนี้ การใช้ออสซิลโสโคป ออสซิลโสโคปที่ใช้อธิบายการใช้งานคือ Tektronix ที ดี เอส สองศูนย์สองสี่ เป็นออสซิลโสโคปแบบดิจิตอล วัดได้ สี่ channel เป็นที่นิยมใช้มากสำหรับห้องปฏิบัติการทั่วไป มีปุ่มปรับและส่วนประกอบที่ใช้งานบ่อยๆจำนวน สิบเอ็ด ปุ่ม ดังรูป ปุ่มหนึ่ง คือปุ่มเปิดปิดเครื่องมือวัดเมื่อกดเปิดหน้าจอภาพจะแสดงตารางกริดและด้านขวาของหน้าจอภาพจะมีปุ่มควบคุมช่องวัด channel หนึ่ง และด้านล่างจะแสดงค่า โวลต์ ดี ไอ วี เท่ากับ หนึ่ง โวลต์ ไทม์ ดี ไอ วี เท่ากับ สอง เอ็ม เอส ปุ่ม สอง สาม สี่ ปุ่ม สอง คือปุ่มโวลต์ ดี ไอ วี ปรับขนาดของสเกลวัดแรงดันได้ตั้งแต่ สอง มิลลิโวลต์ ถึง หนึ่งร้อย โวลต์ ดี ไอ วี ปุ่ม สาม Precision ใช้ปรับระดับของเส้นอ้างอิง เส้นศูนย์โวลต์ของสัญญาณหรือ Ground ปรับขึ้นหรือลงได้ ปุ่ม สี่ คือปุ่มเลือกเมนูใช้งานของ Channel ที่ หนึ่ง สำหรับออสซิลโลสโคป สี่ Channel จะมีปุ่มเมนูนี้จำนวน สี่ ปุ่ม สิบสอง คือสายวัดหรือสายโปรบ ใช้วัดสัญญาณจากวงจรต่างๆ โดยต่อเข้าด้วยปลั๊กชนิด บี เอ็น ซี ที่ปลายสายโปรบเข้าที่จุด A หรือ B หรือ C หรือ D ตามที่ต้องการ สำหรับออสซิลโลสโคปรุ่นนี้วัดพร้อมกันได้ สี่ Channel ปุ่ม ห้า หก ปุ่ม ห้า Time ดี ไอ วี ใช้ปรับขนาดของสเกลวัดเวลาปรับได้ตั้งแต่ สองจุดห้า เอ็น เอส ถึง ห้าสิบ เอส ดี ไอ วี ปุ่ม หก Precision ใช้ปรับระดับของเส้นอ้างอิงแกนเวลาแกน X ของสัญญาณ ปรับให้เลื่อนทางซ้ายหรือขวาได้ ปุ่ม เจ็ด แปด ปุ่ม เจ็ด ใช้กดเลือกให้สัญญาณหยุดหรือวิ่ง ส่วนปุ่ม แปด ใช้กดเลือกให้สัญญาณแสดงผลเพียงหนึ่งจอแล้วหยุด หรือให้แสดงต่อเนื่อง ปุ่ม สิบ คือใช้สำหรับสอบเทียบสายโปรบที่จะนำมาใช้วัดว่ามีความถูกต้องหรือไม่ โดยการกดปุ่มชดเชยสัญญาณ Probe Check เมื่อทำการสอบเทียบสายโปรบจะต้องต่อสายเข้าที่ปลั๊ก บี เอ็น ซี Channel หนึ่ง และใช้ปลายสายวัดคีบเข้าที่จุดที่ สิบ ก่อนที่จะทำการสอบเทียบ การวัดแรงดันไฟฟ้าและความถี่ การวัดแรงดันไฟฟ้าโดยออสซิลโลสโคปต่อวัดได้ดังรูป เป็นการวัดรูปคลื่นแรงดันแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ ยี่สิบสี่ โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ โดยใช้ Channel หนึ่ง วัดรูปคลื่น เอ ซี และใช้ Channel สอง วัดแรงวัดวัดแรงดัน ดี ซี ค่า สิบสอง โวลต์ จากแบตเตอรี่ การอ่านค่าแรงดัน เอ ซี ที่วัดได้ให้สังเกตจากการปรับตั้งแกน เอ็กซ์ วาย ตั้งแกน Y และตั้งแกน X ค่าแรงดันที่ออสซิลโลสโคปอ่านได้คือค่า V ส่วน P และค่า V P จุด P แต่ค่าแรงดัน อาร์ เอ็ม เอส นั้นจะวัดไม่ได้ วัดได้ด้วยโวลต์มิเตอร์ เอ ซี แต่สามารถคำนวณได้ ดังสมการในรูปนี้ ส่วนค่าความถี่ไฟฟ้า หากคลื่นที่วัดเป็นไฟสลับ ก็สามารถหาความถี่ได้ โดยการอ่านค่าของคาบเวลาจากหน้าจอของออสซิลโสโคป และนำมาคำนวณความถี่ได้ ดังสมการต่อไปนี้ จากรูปเป็นตัวอย่างการคำนวณ การหาแรงดัน วี พี วี อาร์ เอม เอส และ วี จุด พี วี พี เท่ากับ A คูณโวลต์ ดี ไอ วี เท่ากับ สามจุดสี่ คูณ สิบ โวลต์ เท่ากับ สามสิบสี่ โวลต์ V จุด วี พี จุด พี เท่ากับ สอง คูณ วี พี เท่ากับ สอง คูณ สามสิบสี่ โวลต์ เท่ากับ หกสิบแปด โวลต์ วี พี จะเท่ากับ วี สอง วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ โวลต์ ต่อมาเป็นการคำนวณหาความถี่ T เท่ากับคาบเวลาของคลื่นในหนึ่งไซเคิล เท่ากับ สอง มิลลิเซกคูณ สิบ เท่ากับ ยี่สิบ มิลลิเซก F เท่ากับ หนึ่งส่วน T เท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบ มิลลิเซก เท่ากับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ต่อมาค่าแรงดัน ดี ซี V เท่ากับ D คูณโวลต์ส่วน ดี ไอ วี เท่ากับ สองจุดห้า คูณ ห้า โวลต์ เท่ากับ สิบสาม โวลต์ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ